สวัสดีค่ะเพชรปากปลาหน้าเป๊ะนะคะวันนี้นะคะเพชรที่อยู่ที่ร้านญาติของตัวเองนะคะนั่นก็คือร้านนั่งชิลนะคะที่อำเภอปากช่องนะคะก็ร้านนี้สวยมากๆเลยนะคะแล้วอยากจะบอกว่าร้านนี้นะคะตอนกลางวันนะคะจะเป็นร้านส้มตำนะคะที่ชื่อว่าแซ่บหลายเนาะส่วนตอนกลางคืนเราก็จะเนรมิตร้านของเรานะคะให้เป็นร้านนั่งกินเหล้าชิลๆเก๋ๆสำหรับวัยรุ่นปากช่องแล้วก็คนที่ผ่านไปผ่านมานะคะเดี๋ยวเราดูบรรยากาศในร้านกันนะคะว่าร้านนั่งชิลของญาติดิฉันเนี่ยนะคะเลิศแล้วก็เก๋น่านั่งขนาดไหนนะคะบรรยากาศในร้านสวยมากๆเลยนะคะใครที่ผ่านไปมาแวะไปแวะมาที่ปากช่องก็แวะมาทานร้านนี้ได้นะคะจุดเด่นของร้านนี้อยู่ตรงไหนนะคะก็จะอยู่ตรงข้ามกับไนท์บาซ่าเลยนะคะไนท์บาซ่าปากช่องนะคะหาง่ายๆนะคะชื่อว่าร้านนั่งชิลนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในร้านกันนะคะ มา นี่นะคะ แต่งร้านสวยมากๆเลยนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าเก๋อ่ะมันเป็นร้านที่แบบ มีมุมให้เราถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะคะ เห็นไหม ฝั่งนู้นก็มีที่นั่งนะคะอันนี้ดิฉันถ่ายไม่หมดเอาไปว่าเอาถ่ายจากตรงที่ดิฉันนั่งแล้วกันเนาะ โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมีเพื่อนมาเยอะแยะเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้สมาชิกที่จะมาปาร์ตี้กันวันนี้มีใครกันบ้างนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะหลังจากชมบรรยากาศในร้านนั่งชิลไปแล้วนะคะตอนนี้ก็จะมาเปิดตัวญาติตัวเองบ้างนะคะคนแรกเลยนะคะชื่อการ์ตูนค่ะการ์ตูนและคนที่สองชื่อกระแตค่ะสองคนนี้เป็นพี่น้องกันนะคะส่วนดิฉันเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องจะเรียกว่าอะไรอะแม่มันกับพ่อแม่ดิฉันเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะคะเราก็เป็นญาติกันมาโตกันมาตั้งแต่เด็กเลยการ์ตูนช่วยฝากร้านนั่งชิลหน่อยค่ะอยู่ตรงไหนคะ
แปลดีกว่ามั้ง
แต่ฟังหน่อยค่ะเร็วๆทำไมพวกมึงสองคนไม่มีความมั่นเหมือนกูเลยอ่ะเอาเอ้ยตูนอ๋อยังไม่เมาแล้วเราเข้าปากก่อนนะคะแต่ยกค่ะ
พูดเลย ยังไม่เมา
เดี๋ยวกูพูดเองร้านนั่งชิลนะคะก็จะอยู่ตรงข้ามไนท์บาซ่าใช่ไหมคะตูน
อืม ใช่ค่ะ
ร้านนั่งชิลของเราจะเปิดตอนหกโมงเย็นปิดกี่ทุ่มคะ
ปิดถึงตีสองเลยดีกว่าเนาะ
ปิดถึงตีสองเลยนะคะแล้วก็ตอนกลางวันเป็นร้านอะไรอีกคะแต่
ร้านแซ่บหลายค่ะ
ร้านแซ่บหลายขายอะไรเอ่ย
ก็จะมีส้มตำยำรสเด็ดอย่างเงี้ยค่ะเยอะแยะมากมายหลายเมนู
ใช่ไหมคะรับรองว่าฝีมือการทำอาหารของครอบครัวดิฉันนะคะ
เลิศ
ไม่เป็นสองรองใครบอกให้ดีค่ะการ์ตูนยังไม่เมานะคะใครเคยเห็นการ์ตูนในคลิปนานมากแล้วในเซเว่นอีเลฟเว่นจำได้ไหมที่เราลวกกันอะ
ได้ได้ค่ะ
แต่ตอนนี้การ์ตูนยังไม่เมานะคะเดี๋ยวเราจะได้เจอการ์ตูนอีกแมตช์หนึ่งตอนการ์ตูนเมานะคะและด้านนี้นะคะดิฉันมีน้องน่ารักของดิฉันอีกคนหนึ่งสวัสดีค่ะคุณน้องอาร์ตี
สวัสดี้ค่ะ
อาร์ตี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาวประเภทสองนะคะที่ป๊อปมากๆที่ปากช่องนะคะเป็นไงบ้างเจอพี่เพชรบ่อยมากเลยเราเจอกันเหมือนเดิม
โตมากเลย ใช่เพชรน่ารักเสมอค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ การ์ตูนชนแก้วยังพร้อมคุณดูการ์ตูนดิ
ชนขวดนี้เลยค่ะ หมดขวด
เลิศกระแตสวยจังเลยอ่ะกระแตมีแฟนเป็นทอมนะคะไม่เปิดรับอีกแล้วเนาะจบ
เปิดค่ะ
เอาเลยอ่ะเมนูเด็ดที่ร้านนั่งชิวมีอะไรคะพี่กระแตนี่คนทำกับข้าวเองเลย
ปีกไก่ปีกไก่
ปีกไก่อย่างเดียวเหรอ
ปีกไก่ปีกไก่แล้วก็ไก่ล้อแซลมอนจี๊ด
แซลมอนด้วยแซลมอน
อุ้ยเลิศ
อ่อหอยนิวซีแลนด์
ไม่จำเป็นต้องมาทานที่ร้านก็ได้นะคะสำหรับคนปากช่องใครต้องการให้กระแตทำห่อไว้หรือว่าเอาไปทานที่บ้านโทรมาสำรองหรือว่าโทรมาออเดอร์ได้ที่เบอร์อะไรคะ
อืม ศูนย์เก้าห้าหกหกเจ็ดสามตัวห้าหกค่ะ
โอเคค่ะ
มันจะมี
อ่ะตู้ยกแล้วค่ะ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะเจอสมาชิกอีกมากมายเดี๋ยวจะตามมานะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะฝากไว้ด้วยนะคะกระแตแล้วก็การ์ตูนค่ะแล้วก็ร้านนั่งชิลของพวกเรานะคะคนปากช่องไม่มาไม่ได้นะคะอยากจะบอกว่าถ้าคุณไม่มาคุณจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะคะหมดแก้วค่ะ
ไม่รู้เรื่องค่ะ เลิศหมดแก้วค่ะ
อีตูนแล่นว่าเดี๋ยวตูนเมาแล้วตูนจะปล่อยพลังนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ เดี๋ยวรออุ๋ยแรงร่านกับอีกหลายคนเลยทีเดียวนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันต่อค่ะ
ค่ะและนี่คืออาหารร้านนั่งชิลนะคะ ก็เป็นอาหารแบบว่ากินเล่นๆเก๋ๆนะคะ
อืมของกันไม่เป็นไร
ยำแหนมยำวุ้นเส้นนะคะ
ชิมดูแล้วเห็นหมดทุกคนพอจะมาชิมสิ
มีลักกี้นะคะ แล้วก็ด้านนู้นอะไรเอ่ย
ไข่ล็อกค่ะ
ไข่เลาะกับอะไรเนี่ยพี่เพชรมองไม่เห็นหมูทอด
ไก่
ไก่จ้อค่ะที่ไข่ล็อกอะไรงงค่ะ
ค่ะ
น้องพลอยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอุ้ยตื่นเต้นมากเลยพี่เพชร
น้องพลอยก็เป็นอีกคนนึงนะคะที่เพชรชี่อยากจะมาเจอน้องพลอยมากๆเลยนะคะ น้องพลอยน่ารักมากขอบคุณสำหรับ
ค่ะพี่เพชรก็น่ารักค่ะ
เดี๋ยวขอบคุณก่อนสำหรับกาแฟวันนี้นะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ อีกสองท่านด้านนี้ค่ะ น้องอ้อกับน้องเบียร์ค่ะ เป็นเด็กปากช่องเหมือนกันนะคะน่ารักเวอร์ค่ะ
ประกวดค่ะ
เดี๋ยวทีนี้ขออนุญาตตัดกล้องมาหาคนพิเศษของดิฉันแป๊บนึงนะคะ
ค่ะและคนพิเศษของดิฉันก็ได้อยู่ตรงนี้แล้วค่ะอุ๋ยแรงราชอีอีค่ะ
มาแล้วค่ะ เหมือนเดิมค่ะนะทุ่มหนึ่งเดี๋ยวมา
อุ๋ยบอกก่อนทำไมอุ๋ยถึงเลิกเล่น Socialcam
อุ๋ยต้องเลิกเล่นค่ะหลายสิ่งเหลือเกินค่ะ แล้วก็
หลายสิ่งคืออะไร
ไม่อ่ะแล้วคือทั้งเรื่อง Wi-Fi นะคะ เรื่องเรื่องแบบไปอัพอะไรมันลำบากค่ะในการที่เล่น
ฝากถึงพี่มี่พี่หน่องแก๊งแก๊งนางแบบหน่อยรุ่นแม่
ใช่ นี่แก๊งแม่แม่พี่มิมี่นะคะกับพี่อลิสที่ว่าจะมาหลังที่ห้าเดี๋ยวเราเจอกันแน่นอนเห็นพี่เพชรมาก่อนแล้วนะ
พี่อะไรด้วยนะพี่โจพี่โจโจฟินอะไรสักอย่างเออจะมาจริงก็จะเดี๋ยวเจอกันนะคะ
พี่โจ เจอฟีนอ่ะเออ ใช่ค่ะ เจอกันแน่นอนปากช่อง
แล้วก็จะพูดถึงอะไรอีกอ่ะ
อะไรคะ
เออช่วงนี้อุ๋ยแรงร่านก็ <laughs> สรุปแล้วไม่ได้ Socialcam ติดตามอุ๋ยได้ใน Facebook อะไรยังไงเนาะ
เฟซบุ๊กตลอดนะคะ
โอเคค่ะชนแก้วค่ะ
จะไม่ขอเล่นค่ะ Socialcam
ทำไมล่ะ
เพราะว่าเล่นไปได้
แล้วความรักช่วงนี้เป็นไงความรัก
เงียบเหงาค่ะ
หมายถึงอะไร
ก็ความรักก็ตอนนี้ก็
ไม่ไออ่านเห็นโพสต์
เดี๋ยวจะเห็นเองเดี๋ยวก็จะกลับไปไปเหมือนกินกันเหมือนเดิมนะคะแบบคนเดิมคนเดิมอะค่ะ
คืออะไร มาเอ ไออ่านเห็นโพสต์ด้วยดึกๆนะคะ เงียนมากแหละอยากโดนเย็ดมากแหละเอายังไงคืออะไร
ก็คือตอนนี้คนไหนที่ฟังแล้วเนาะเอาดีๆเนาะก็แบบคนไหนที่แบบยังไม่มีแฟนหรือว่าที่มีแฟนแล้วอยากมาเป็นกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยก็ติดต่อมาที่อุ๋ยได้เพราะว่าเหลือตลอดไม่ว่าจะเป็นเกย์นะคะอุ๋ยชอบทั้งเกย์สาวเกย์ลูกอุ๋ยชอบหมดค่ะเพราะว่าขอให้แค่ติดต่อเข้ามานะหรือถ้าไม่กล้าบอกอุ๋ยบอกพี่เพชรมาก่อนได้เกินๆว่าเออชอบน้องสาวพี่เพชรนะอยากได้เขาอะไรอย่างเงี้ยติดต่อมา
เลิศโอ้ยแล้วเออก็สำหรับใครที่รอคอยคลิปของเราสองคนนะคะ
โอ๊ย ใช่
เพชรกับอุ๋ยนะคะวันนี้เราก็ comeback มาที่ปากช่องแล้วแล้วก็ดีใจที่ได้เจอน้องอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ ดีใจเหมือนกันค่ะ
อยากจะชวนน้องไปดูดาวเอนโดฟินที่บุรีรัมย์มากวันที่สองนี้ใช
โอ้ที่สองนะคะ
่
วันที่สอง
อาฝากถึงเอฟ ซี เราจะได้คำติดตามอุ๋ยได้ที่ไหน
ใช่ค่ะติดตามได้ที่นะคะ Facebook นะคะอุ๋ยแรงร่านอีอีนะคะพิมพ์นะคะภาษาไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ
โอเคค่ะ
อุ๋ยแรงร่านอีแล้วเราก็จะเจอกันนะคะอาจจะเป็นคลิปดื่มบ้างเที่ยวบ้างอะไรบ้างก็ก็ดูแต่ค่ะเพราะว่าใครเครียดขำๆเนาะอย่าไปซีอะไรมากค่ะ
อาฝากถึงแก๊งเลอค่าหน่อยค่ะ
แล้วฝากถึงแก๊งเรือค่านะคะไม่ว่าจะเป็นน้องแบงค์น้องใครที่เอ่ยชื่อหรือไม่เอ่ยชื่อก็ตามแต่นะคะพี่พงษ์พิพัฒน์อะไรเยอะแยะน้องน้องเล็กถ้าว่างๆก็มาเจอกันได้ค่ะที่อยากให้มาที่ปากช่องบ้างไอ้อาที่เป็นกรุงเทพพี่ก็ที่เป็นคนเก่งใช่ไหมรอบที่แล้วที่นัดกันอยู่กรุงเทพโอ้โห
ใช่อีดอกชั่วโมงต่อชั่วโมงไปแล้ว
หลายอำเภอค่ะในกรุงเทพที่ผ่าน
โอเคค่ะชนแก้วค่ะ
ค่ะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขกับคลิปวิดีโอของเรานะคะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสองชั่วโมงเดี๋ยวจะอัดคลิปให้ใหม่หลังจากที่น้องอุ๋ยแปลเปลี่ยนสภาพไป
มีความสุขที่โลนะคะ ใช่แต่ว่าคงจะต้องเมาแล้วอะตอนนี้
ชอบกดไลค์
ใช่กดแชร์
ไม่ชอบไม่แคร์
ก็ต้องดูคลิปของเราสองคนค่ะ
ขอบคุณน้องอ้อน้องเบียร์ขอบคุณน้องพลอยขอบคุณกระแตขอบคุณการ์ตูนด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวจะตัวแม่มาอีกคนนึงคือพี่มีนเหรอคะ
ค่ะ ทุกคนเลย อ๋ออ๋อหรือพี่มีนพี่มีนโทรมาบอกแล้วว่าอันนี้ไม่ว่าพี่ญาติมาเลยจะขอพวกขอโพยรอบหน้า
อ๋อ ถ้าพี่มีนดูคลิปนี้อยู่ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่รอบหน้านะคะพี่มีนวันนี้ลาทุกคนไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวให้น้องพลอยบ๊ายบายกันค่ะ
ใช่พี่มีน ใช่
ใช่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวด้านนี้ค่ะ ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ฝากถึงผู้ชายเป็นชี่เลยค่ะเร็ว
ฝากถึงผู้จัดพี่เปชชี่นะคะนิดนึงคืออุ๋ยก็ยังไม่รู้จักเดี๋ยวเอาไว้เจอกันแล้วทำความรู้จักแต่ก็ฝากดูแลพี่เปชชี่ด้วยนะไม่ว่าจะอยู่ไม่อยู่ก็ต้องคิดถึงกันตลอดนะคะ
ๆเลยอีดอก
มีเพื่อนไหม
แต่ยังไม่เมานะคะโอเควันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ